หมด ต้องตายหมดรู้ไหม ต้องตายรู้ไหมจะฆ่ามึงจะฆ่าให้หมด
ไอ้ชาติชั่ว มึงไอ้มือปืนกระจอก กูไม่ชอบพวกกระจอกนะ มึงหนีไม่พ้นหรอก กูว่าชะตามึงถึงฆาตแล้ว มึงต้องตาย
หยุดนะ ลองดูสิ กูมีระเบิดนะ กูจะฆ่านางนี่ แล้วกูจะระเบิดที่หินเละเลย
ก็เอาเลย กูไม่ได้มาซื้อของที่นี่ ใจเย็นไว้พักพวก ถ้าอยากคุยกัน เรามาคุยกัน ฉันเชื่อคนง่ายซะด้วยสิ
กูอยากพูดกับมึง ไม่เรียกพวกทีวีเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เอาสิเรียกเข้ามากูอยากดัง
ทำไม่ได้
ทำไม
ฉันไม่ชอบคนโรคจิตนะ ยิงทิ้งลูกเดียว
กูไม่ใช่คนโรคจิตเว้ย กูวีรบุรุษคนมึงมองเนี่ยเป็นยอดนักฆ่า กูวีรบุรุษแห่งโลกใหม่
แกน่ะมันเชื้อโรค ฉันคือผู้ทำลาย
ตายนี่นี่ไง
ทิ้งปืน
ออกมาสิไม่งั้นจะฆ่าพวกนี้นะ ตัวประกันพวกนี้
เอาละฟังนะ แกยิงไม่เอาไหนเลย และฉันไม่ชอบคนยิงส่งเดชด้วย แกนี่แต่ขู่เด็ก ไม่มีน้ำยา
คราวนี้ถึงเวลาฆ่าแกแล้ว
เข้ามาเลยสิเข้ามาฉันมีระเบิดนะ ฉันจะฆ่าเด็กพวกนี้ ฉันจะระเบิดให้พังพินาศให้หมด
เอาเลยระเบิดเลยแต่จงอย่ายิงเด็กเด็ดขาดเชียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ใจเย็นๆนะเพื่อน จะคุยกันก่อนใช่ไหม ก็คุยมาสิฉันชอบคุยกันดีๆอยู่แล้วนะ
ฉันไม่อยากพูดกับแกไปเอากล้องทีวีมาเดี๋ยวนี้นะไปสิ ไปเอามา
ฉันทำไม่ได้หรอก
ทำไม
ฉันไม่ตกลงกับคนบ้า แต่ฉันมาเพื่อเก็บคนบ้า
ฉันไม่ใช่คนบ้านะ ข้าเป็นวีรบุรุษแกกำลังดูในพลานล่ามนุษย์อยู่ ข้าเป็นวีรบุรุษของโลกใหม่
ไม่ แกมันคือตัวเชื้อโรคและฉันเป็นยาฆ่าเชื้อ
งั้นแกตายซะเถอะ
อืมทิ้งปืนซะ
จ้า
ทิ้งปืน
ใครดังนี่ก่อนฉันจะฆ่ามันได้ยินไหมฉันจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้ นอนลงไปเลย
ไอ้เศษคน แกมันมือปืนกระจอก และฉันไม่ชอบพวกกระจอกอย่างแก แกหนีไม่พ้นหรอก ถึงแกฆ่าตัวประกัน แกก็ตายไอ้สัตว์นรก
เฮ้ย ไอ้จุดนะ ฉันมีระเบิดด้วย ฉันจะไขดังนี้ เดี๋ยวระเบิดที่นี่ให้เละเลย ลองดูดิ
ก็เอาสิ ฉันไม่ได้มาช้อปปิ้งที่นี่อยู่แล้ว เย็นไว้ไอ้กรวก ถ้าแกอยากเจรจาก็ว่ามาฉันมันใจอ่อนเชื่อคนง่ายซะด้วย
กูไม่เจรจากับมึงไปเรียกพวกทีวีมาทำข่าวเร็ว กูอยากออกข่าวตอนสองทุ่มคนดูเยอะดิ
กูทำไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
กูไม่ชอบพวกโรคจิต ส่วนมากยิงแม่งทิ้งลูกเดียว
กูไม่ใช่พวกโรคจิตนะเว้ย กูคือวีรบุรุษคนที่มึงเห็นอยู่คือยอดนักฆ่าวีรบุรุษแห่งโลกใหม่เว้ย
ไม่ใช่หรอกมึงมันตัวเชื้อโรคและกูคือยาฆ่าเชื้อ
ตาย
ทิ้งปืน
ฆ่าทุกคนฉันจะระเบิดมันให้ป่นทั้งร้านเลย
เฮ้ยเจ้ากรุก แกยิงไม่แม่นเลยวะ ฉันไม่ชอบผู้หญิงส่งเดช แกฆ่าเด็กหนุ่มตาย โดยไม่มีเหตุผล คราวนี้ถึงเวลาฆ่าแกแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้บ้ามาสิมาเออฉันมีระเบิดอยู่นี่ ฉันจะฆ่าหล่อน แล้วระเบิดที่นี่ซะเลย
ก็เอาสิ ฉันไม่ได้ช้อปปิ้งที่นี่ แต่เย็นๆไว้อมิโก้ ถ้าแกอยากคุย เราจะคุย ฉันเป็นคนชอบคุยซะด้วยสิวะ
ฉันไม่ต้องการคุยกับแกไปเรียกนักข่าวทีวีมาเดี๋ยวนี้ แล้วเน่ไปเรียกมา
ทำงั้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ต่อรองกับคนบ้า ฉันชอบเป่าคนบ้า
ฉันไม่ได้บ้านะเว้ย ฉันเป็นฮีโร่นะแกกำลังพูดอยู่กับนักล่าฉันฉันคือฮีโร่แห่งโลกใหม่
แกเป็นโรคร้าย ฉันเป็นยาขจัด
ตายนะ
เฮ้ย ทิ้งปืน
ฉันจะฆ่ามันฉันจะฆ่ามันได้ยินไหม
ไอ้เดนสังคม แกยิงปืนได้ห่วยมาก เกลียดเป็นบ้าเลยพวกมือปืนกระจอกแกฆ่าเด็กคนนั้น
อยู่ไหนวะ
โดยไร้สาเหตุ มันถึงเวลาเอาชีวิตของแกบ้างแล้ว
เฮ้ย เข้ามาสิ ฉันมีระเบิดอยู่นี่ ฉันจะฆ่าเธอ และจะระเบิดที่นี่ให้ราบ
ตามสบายเลย ฉันซื้อของที่อื่น
อย่านะ
เฮ้ใจเย็นไว้เพื่อน ถ้าแกอยากคุย ก็มาคุยกัน ชอบอยู่แล้วไอ้พวกขี้คุย
ฉันไม่อยากคุยกับแกไว้ แกไปพาทีมข่าวทีวีมาที่นี่เร็ว เร็วเข้าไปเอามา
คงจะไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
ฉันไม่เจรจากับพวกโรคจิต ยิงทิ้งลูกเดียว
ฉันไม่ใช่โรคจิตไว้ เป็นฮีโร่ต่างหากแล้วที่อยู่ข้างหน้าแกคือนักล่า เป็นฮีโร่แห่งโลกใหม่
แกเป็นโรคร้าย ฉันเป็นวัคซีน
ตาย เฮ้ย วางปืน